สำหรับตรุษจีนเยาวราชนะคะปีนี้ย้ำกันอีกทีนะคะ
ค่ะ
จัดขึ้นในช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ กุมภาพันธ์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสอง นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกาด้วยกันนะคะ แนวคิดเขานะคะก็จัดขึ้นนะคะมะแมเบิกฟ้าเฉลิมลาภมหามงคลนะคะพูนผลเยาวราชนะคะ
ค่ะ
ซึ่งปีนี้พิเศษมากๆค่ะ เขาจัดขึ้นตั้งแต่บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรตินะคะ
อืม
หกรอบพระชนมพรรษาไปจนตลอดแนวถนนเยาวราชนะคะ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา และเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะคะ แห่งการสถาปนาทางการทูตจีนและไทยค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าปีนี้มีการจัดอย่างยิ่งใหญ่นะคะเพราะว่าเรื่องของการรับประทานอาหารหรือว่าเสวยอาหารร่วมกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้นของเจ็ดสิบตระกูลเนี่ยเขามีการห่างหายการจัดไปถึงสิบครั้งแล้วปีนี้มาจัดเพื่อเป็นการแสดงถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ไทยจีนนะคะรวมถึงเรื่องของการจราจรถ้าคุณผู้ชมมาเขาบอกมีการปิดเส้นทางจราจรด้วยนะคะตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้ก็คือบริเวณตั้งแต่ถนนแยกโอเดียนไปจนถึงแยกเฉลิมบุรีแล้วก็บริเวณถนนลำพูนชัยนะคะไปบรรจบกับถนนเฉลิมบุรีเที่ยงคืนวันนี้ค่ะไปจนถึงหกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบเอ็ดยังไงก็ตามถ้ามาอยากแนะนำว่ามารถประจำทางดีกว่านั่งรถไฟใต้ดินแล้วก็มาต่อรถตุ๊กๆได้บรรยากาศด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ รถตุ๊กๆนะคะ ใช่ค่ะส่วนการจับจ่ายใช้สอยนะคะวันนี้อู้เรามาตั้งแต่เช้านะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ข้างหลังของเรานะคะแน่นขนาดไปด้วยรถค่ะ
อืม
แล้วก็ผู้คนนะคะ
ค่ะ
เริ่มมามากขึ้นนะคะ ส่วนราคาสินค้านะคะ วันนี้เราไปเดินเสาะดูตามตลาดนะคะ ไปดูนะคะปรากฏว่านะคะ
อืมค่ะ
ราคาแพงขึ้นแค่ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะส่วนปริมาณยอดซื้อนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าน้อยกว่าปีที่ผ่านมาเล็กน้อยนะคะ ก็เป็นไปตามแนวโน้มเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนใหญ่นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะไม่ว่าจะเป็นขนมเข่งขนมเทียนต่างๆนะคะทีมข่าวไปสำรวจมาราคาไม่ได้ปรับขึ้นอย่างที่คิดค่ะราคาเท่าเดิมนะคะแต่ว่าคนซื้ออาจจะลดลงเราไปฟังเสียงของคนที่เป็นคนขายนะคะทั้งพ่อค้าแม่ค้าว่าเขาว่ายังไงกันบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ลูกค้าก็ลดลงนิดหน่อยนะของมันแพงขึ้น ก็ตัวนึงก็สามสี่สิบบาทอ่ะเพราะว่าแก๊สอะไรก็ขึ้นค่าแรงทุกอย่างเขาก็ต้องบวกสองแรงทั้งนั้นทุกอย่างปีที่แล้วจะดีกว่า
พอได้อะค่ะ แต่ก็เงียบกว่าปีที่แล้วค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วราคาของที่เราซื้อมาคือมันแพง
ขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่ะ
แล้วคาดว่าปีนี้คือจะ ขายดีไหมคะที่แพง
ก็เงียบกว่าปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
ที่ถ้าทองคำแท่งนะคะก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาไม่สูงมากก็ทำให้ผู้คนนะคะมีกำลังซื้อมาจับจ่ายซื้อกันอย่างคึกคักทีเดียวค่ะ
ค่ะดูไปแต่ละร้านนะคะ สังเกตว่าทุกร้านเนี่ยมีลูกค้าเกือบเต็มเลย เพราะว่าเขาต้องซื้อเอาไว้สำหรับไปแจกให้กับลูกกับหลาน
ใช่
แต่หลายคนค่ะคนไทยเชื้อสายจีนที่เรารู้จักกันพอเราไปถามไปนะคะเขาบอกว่าปีนี้อาจจะไม่ค่อยนิยมในการซื้อทองไปใส่เป็นอั่งเปาหรือว่าไปให้กับลูกหลาน
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าเศรษฐกิจอาจจะซบเซานิดนึง
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นเงินสด หรือว่าเป็นของขวัญเช็คของขวัญต่างๆ
อ่า
ก็ทำได้ แต่ว่าถือว่าบรรยากาศปีนี้ก็ยังคงคึกคักอยู่มากทีเดียวค่ะ
ค่ะมาที่เยาวราชแล้วนะคะ เราก็ต้องพูดถึงเรื่องการทำบุญกันบ้างนะคะ
อืมค่ะ
มาที่นี่ก็ต้องมาไหว้พระเสริมดวงนะคะ หลักๆด้วยกันนะคะ วันนี้มีมาแนะนำสองวัดด้วยกันค่ะ วัดแรกนะคะ คือวัดไตรมิตรวิทยารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนมิตรภาพไทยจีนนะคะ แขวงตลาดน้อยค่ะ วัดนี้นะคะมีชื่อเดิมว่าวัดสามจีค่ะสามจีนนะคะ เข้าใจกันว่าชาวจีนสามคนค่ะ ร่วมกันสร้างพระอารามเพื่อเป็นวิหารทานการบุญนะคะ วัดนี้เขามีไฮไลท์นะคะ อยู่ที่พระสุโขทัยไตรมิตรนะคะ เป็นพระพุทธรูปทองคำที่ใหญ่ที่สุด และได้รับการบันทึกในหนังสือบันทึกสถิติโลกกินเนสด้วยนะคะ ขนาดหน้าตักกว้าง สาม เมตรด้วยกันค่ะ
ค่ะดูบรรยากาศนะคะอันนี้เป็นบรรยากาศที่ทีมข่าวของเราไปสำรวจมาล่าสุดพบว่ามีนักท่องเที่ยวบางคนที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าแล้ว
ค่ะ
ก็ไปแวะที่วัดไตรมิตรด้วยไปกราบสักการะพระนะคะ
ใช่
เพื่อความเป็นสิริมงคล แต่อีกหนึ่งวัดเชื่อว่าคุณผู้ชมรู้จักดีแน่นอนใครมาเยาวราชแล้วไม่ได้มาวัดนี้ อาจจะเหมือนมาไม่ถึงนั่นก็คือที่วัดเล่งเน่ยยี่นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นหนึ่งวัดนะคะที่เป็นที่นิยมมากของชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็ชาวจีน ซึ่งวัดเล่งเน่ยยี่นี่ก็มีชื่อไทยนะคะ ที่รู้จักกันดี เรียกว่าวัดมังกรกมลาวาสค่ะ บรรยากาศวันนี้เนี่ยคึกคักมากดูจากฝุ่นควันนะคะ รวมถึงควันธูปต่างๆ
ถูก
คนเนี่ยเข้าไปส่วนใหญ่แล้วคนไทยเชื้อสายจีน นิยมใส่ชุดสีแดงอย่างคุณจันทิมาเนี่ยแหละค่ะเพราะเขาบอกว่าดีใส่แล้วเป็นสิริมงคล
ค่ะ
เข้าไปสักการะนะคะ ก็ถือว่ามีความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตด้วย ที่สำคัญวัดนี้คุณจันทิมาเขาบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าปีนี้คุณชงเนี่ยนะคุณที่จะสามารถไปที่วัดเร่งเนยยี่สะเดาะเคราะห์แก้ปีชงได้
ค่ะ
ถือว่าทำให้ชีวิตในช่วงปีใหม่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ
ดีแน่นอนนะคะ ปีใหม่รับแต่สิ่งดีๆค่ะ อ้าว ไปไหว้พระทำบุญกันแล้วนะคะ เรื่องความปลอดภัยนะคะที่นี่ก็มีการตระเตรียมด้วยนะคะโดยพลตำรวจเอกเรืองศักดิ์จริตเอกนะคะ
ค่ะ อืม
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็มาตรวจดูความเรียบร้อยความปลอดภัยในพื้นที่ตลอดเส้นถนนเยาวราชนะคะ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือในการจัดงานในวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ แล้ววันนี้นะคะก็มีการเดินแจกโบรชัวร์ด้วยนะคะให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
อืมใช่
เพื่อที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะคะ เมื่อเดินเข้าไปวัดต้องทำตัวอย่างไรนะคะ ก็มีมาแนะนำกันด้วยค่ะ
ไม่ค่ะ ถ้าเกิดว่าพูดแล้วเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกดิฉันมีโบชัวร์มาให้
อ่าอ่ามีนะคะมีมาให้ดูกันค่ะ
นี่นะคะโบชัวร์ค่ะที่เขามีการแจกจ่ายมานะคะ
ใช่แล้ว
มีทั้งภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มีทั้งภาษาจีนด้วยค่ะ เป็นการแจกโบชัวร์นะคะ ให้กับนักท่องเที่ยว นอกจากการปฏิบัติตัวนะคะว่าสามารถที่จะ มาเที่ยวเมืองไทยอย่างไรให้ปลอดภัยแล้วนะคะเขายังเขียนวิธีด้วยว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยหรือว่าต่างชาตินะคะก็
นอกจากชาวไทย ซึ่งมีพี่น้องชาวจีนในจำนวนมาก
สามารถ
แล้วก็มีชาวต่างชาติจำนวนมาก ทุกชาติเลย โดยเฉพาะชาวจีนก็มามากนะครับ ทางหน่วยงานต่างๆ ได้ร่วมกันตั้งแต่ประตูที่เข้ามาเลยทางด่านท่าอากาศยานหรือทางน้ำทางบกเนี่ยเราเน้นย้ำการให้ความปลอดภัยความสะดวกนะครับ แล้วก็ดูแลโดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยวน่ะเต็มกำลัง เต็มรอบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ดูแลให้บริการครับผม
อ่านะคะ
ซึ่งวันนี้นะคะก็ถือว่ามีความเตรียมความพร้อมสำหรับการดูแลนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากแต่ที่สำคัญนะคะเขามีการซักซ้อมเรื่องของการดับเพลิงด้วย
ค่ะ เพราะว่าช่วงตรุษจีนนะคะ ก็มักจะมีอัคคีภัยเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงตรุษจีนเป็นช่วงปลายหนาวอากาศแห้งนะคะ ฟืนไฟช่วงนี้นะคะ
อืม
ประกายไฟก็ทำให้จุดติดได้ง่ายนะคะ ที่นี่นะคะทางที่ไหนคะเขตพลับพลาชัยนะคะก็ได้ผนึกกำลังซ้อมแผนฉุกเฉินการเกิดอัคคีภัยนะคะ
เขตพลับพลาชัยค่ะ
เห็นไหมคะว่าเตรียมพร้อมทุกเรื่องเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยนะคะ การใช้ชีวิตแล้วก็เรื่องทรัพย์สินนะคะ ดูแลให้เพียบพร้อม มีการเตรียมพร้อมรับมือเป็นอย่างดีค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าคุณก็ไม่อยากให้เกิดเพลิงไหม้เหมือนกันแต่ถ้าคุณประมาทเขาบอกว่าปีนี้มีการกำหนดโทษด้วยนะคะสำหรับใครเป็นต้นเพลิงสำหรับเพลิงไหม้ปรับอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็มีโทษจำด้วยอันนี้คือโทษเบื้องต้นถ้ามีผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตโทษเพิ่มขึ้นไปอีกรวมถึงมีทั้งจำทั้งปรับด้วยยังไงก็ตามค่ะถ้าวันนี้มีการจุดธูปไหว้พระในวันพรุ่งนี้ในช่วงของ สองสาม วันนี้อยากจะให้ดูแลให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันให้ปีใหม่ปีนี้เป็นไปด้วยความปลอดภัยและก็ไม่เกิดทุกข์ใจตามมาค่ะ
มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะเอาช่วงนี้เรา